เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้าสามสิบ พันเอก ณรงค์ วิชญาณวรวุฒิ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ แปด คณะนายทหาร สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารราบที่ แปด พร้อมด้วยผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่สาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านโนนม่วง และกำลังพลจิตอาสา ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่ชุมชนรอบค่าย บ้านโนนม่วง หมู่ สิบเก้า ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยใช้รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลของตนเองนำสิ่งของเครื่องอุปโภค บริโภค ข้าวสาร อาหารแห้ง แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ถึงที่พักอาศัย โดยเน้นการช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาส และผู้ยากไร้ เพื่อแบ่งเบาภาระการเดินทาง บรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน รวมจำนวน ห้าสิบ ครอบครัว ในการนี้ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ แปด ได้เข้าพบปะเยี่ยมเยียนพูดคุย พร้อมประชาสัมพันธ์ถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้และเข้าใจ พร้อมได้เน้นย้ำกำลังพลทุกนายต้อง save ตัวเอง ปฏิบัติตามหลักการสาธารณสุขขณะช่วยเหลือประชาชน และขับขี่ยานพาหนะด้วยความปลอดภัย จากการดำเนินการ รแปด Army Delivery ในครั้งนี้ เป็นการแบ่งปันความสุขให้กับพี่น้องประชาชน สร้างความประทับใจ รอยยิ้ม เติมเต็มความสุขให้กัน กองทัพบก โดยกรมทหารราบที่ แปด พร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนในทุกภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
ช่วยเหลือเผื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์จึงจะบังเกิด
ดีใจมากค่ะ แม่ดีใจค่ะ ภูมิใจดีใจหลายจ้ะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้ะ
ดีใจอยู่มาแจกคนยากคนจนบ่ได้ไปไสแล้วอยู่แต่บ้าน ขาก็บ่ดีนี่
ผมก็ดีใจขอบคุณหลาย ๆ ครับก็จะได้แจกน้องแจกลูกแจกหลานกินน้ำครับ ขอบคุณผู้การรอบแปดเด้อครับที่เอามาแจกสิ่งของให้ผู้ขาได้อยู่ได้กินครับ